สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube วรนุชเช่นเคยค่ะ วันนี้มาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลนะคะลำดับแรกก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เย็นค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่เย็นนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวพอค่ะ 350 บาทค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่เย็น 350 บาทค่ะ รูปถ่าย ต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศิลานะคะ 500 บาทค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่ศิลา 500 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะคะ อันนี้จะ700 บาทค่ะ ด้านหลังมีสายสิญจน์นะคะ 700 บาทค่ะ รูปถ่ายหลวงปู่ศิลา อันนี้500นะคะ อันนี้700ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลังตะวันวัดจีนนะคะ ออกที่วัดจีน รูปถ่ายหลังตะวันแปะทองค่ะ นี้300 บาทนะคะ ออกที่วัดจีนนะคะ หรือวัดรัตนชัยค่ะ รูปถ่ายหลังตะวันแปะทอง300 บาทค่ะ เลี่ยมสวยๆนะคะ 300 บาทค่ะ แล้วก็จะมีรูปหล่อปี39ค่ะ รูปหล่อปี39 300 บาทค่ะ รูปหล่อปี39นะคะ หลวงพ่อเปิ่นปลุกเสก300 บาทค่ะ ปี39ก็จะมีรูปถ่ายเซียนแปะลงสีนะคะ อันนี้บานละ250 บาทค่ะ บานละ250 บาทค่ะ เลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปขึ้นคอหรือว่าห้อยหน้ารถได้นะคะ รูปถ่ายเซียนแปะลงสีบานละ250 บาทค่ะ แล้วก็จะมีผ้ายันต์พระศิวลีนะคะ ผ้ายันต์พระศิวลีพร้อมตะกรุดธูปนะคะ ผ้ายันต์พระศิวลี ปี 66 นะคะ ผ้ายันต์พระศิวลีปี 66 200 บาทค่ะ ผ้ายันต์พระศิวลี ปี 66 นะคะ 200 บาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ 0873714296 ค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ